สวัสดีค่ะวันนี้เรามากับช่องภาษาเดิมไม่ใช่วันภาษานะคะ วันนี้น่ะเราจะมารีวิวรถจิ๋ว จิ๋วที่ไม่จิ๋วนะทุกคนมันไม่จิ๋วนะมันเป็นรถแบบโอ้ยมันเป็นรถโพนี่อ่ะ เราจาก ดี ไอ วาย นะคะพอเราซื้อมาให้คันแรกเลยนะอันนี้ซื้อนานแล้วนะเป็นเออรถบรรทุก ดี ไอ วาย อันนี้เขาตกแต่งเฉยๆนะทุกคน รถรถบรรทุก ดี ไอ วาย นะเราจะเปิดข้างในเราจะเปิดให้ดูนะ นี่ แล้วก็สามารถเปิดได้โอ๊ยทางไหนวะทางนี้สามารถเปิดข้างในได้สามารถใส่ของได้ด้วยนะเดี๋ยวจะเอาเอาของเล็กๆมีไหมอ่ะ น่า ไม่น่ามีนะทุกคนมัน มันเล็กเกินไปอะดู ถ้าถ้าใส่ไปแล้วน่าจะเอาออกไม่ได้ สามารถสามารถปรับอะไรได้ค่ะทุกคนเรายังมีอีกเยอะเลยแต่ว่าเราจะมารีวิวคนเราจะมารีวิวรถเอ่อโพนี่ก่อนเลยนะคะก็จะมีแค่นี้นะ ตัวต่อไปนะขอเก็บแป๊บนึงนะคะ จึ๊บ โอเคนี่เป็นของโชว์นะ อันต่อไปก็เป็นอันนี้รถกระบะซิ่งนะคะทุกคนข้างหลังก็จะมีมานานี้เราซื้อ เพิ่งซื้อประมาณเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรื่องนะ ประมาณสี่ห้าวันนะทุกคน ตอนไหนไม่รู้เราจะเปิดเข้ามาดูกันเลยนะทุกคนเปิดยากเอางี้เหรอเราต้องเปิดทางนี้ ที่ทางนี้ เปิดทางนี้กันนะ จะเปิดเข้าไปแล้วโอ้ยโอ้ออกมาขนาดทำไมแม่แม่ เราเปิดมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้เราเพิ่ง เออเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดเปิดไอ้ตรงนี้ไปที่เรียบร้อยนี่อะไรนี่คือกล่อง มีแค่นี้ อันนี้ไขควงที่ แม่ทำให้นะ ก็จะมีประมาณนี้ข้องนี้ข้องอันนี้กล่อง ดูตรงนี้นะ ทำไม่ทำอะไรได้ อะไรอ่ะ เออรถรถคันไหนวะ รถคัน นี้ นี่คันนี้เออ รถคันนี้ สามารถเปิดประตูได้เหรอแล้วคันนี้ค่ะเปิดประตูได้ไหม ชื่อเออขับตรงนี้ก็ได้ เปิดประตูได้ไหมเนี่ย โอ้ประตูได้ นี่ นี่เปิดประตูได้แล้ว อีกข้อหนึ่งล่ะ ตรงนี้อืดโอ้ย เอ้ยโอ้ยไม่เปิดไม่ได้ทางนี้จะเปิดได้ปะ เดี๋ยว โอ้ยทำไมเอาออกไม่ได้ อ้า อ่ะได้แล้วใช่ไหม หรอ โอ้ยเอาออกยากจัง ทำไมนี่ข้างในมันบอกไม่นิ่มเลยอ่ะอุ้ยตาย ข้างนี้
แล้วถามผู้รู้ผู้รู้ว่าไงบ้างอะถามใครบ้างยังอะ
เปิดได้แล้วและอีกข้างหนึ่งเปิดไม่ได้เลยดู
อืม
มันมันแข็งอะ
ตอนแรกมันไม่ถามนะมันไม่ธรรมดา
ใคร
แต่ว่ายังไม่มียางก็เลย
ให้ใครเปิดแล้วก็เปิดไม่ได้
อืม
ก็เลยไป
จะเปิด
จอดล้างยาง
จะเอาอย่างนี้จะปะ
ล้างยางไปรูปดูอ้าวพี่โอ้มันมันบวมนะเนี่ยมันตรงกลางมันบวมว่างั้น
เออ เออเออเออเจ็บ
อืม
ไม่ได้พี่ไปมาไม่บวมหรอวะ
เราต้องเอานิ้วที่เล็กที่สุด
ยางใหม่เลยนะ
นิ้วก้อย
แล้วเขาตั้งศูนย์ปะล่ะ
นี่มันต้องตั้งสูตรเนี่ยเขาว่าอันนี้มันพอ
โอ้ย
อืม
มันพอมันเปลี่ยนยางให้กันบอกพี่ไอ้ข้างขวานี่ลูกปืนไม่ดีนะเนี่ยนะ
อันนี้มัน อืม
อืม
ให้มันเริ่มออกมาแล้วเด้อ
ตัวเนี้ยนี่สาเหตุที่มัน
เปิดได้แล้ว
ว่านะ
เหรอ
เฮ้ยแข็งมากโอ้โหแข็งมาก
ยางเยอะกว่าเพื่อนว่าฝั่งนี้
โอ้
หายแล้วเปลี่ยนไปแล้วสามพันสองแล้ว
อุ้ยตาย
เป็นละพันห้าครับพันหก
อืม
ถ้ามันฝืดนะเราต้องทำอย่างนี้ต่อ
ที่ต้องไปหาฟังแน่แล้วที่รู้น่ะแต่ว่าไง
จึ๊บ
ขี่รถมานี่แล้วตะป้อมก็โทรมาอีกว้า
ทำไมอีกตะป้อมอ่ะ
อีกร้อยยี่สิบตารางเมตร
ที่ไหนอีกอ่ะ
งานใหม่ป้อมมันก็อยู่เรื่องแล้ว
เดี๋ยวเราจะเผลอๆไปทำละครในนั้นนะทุกคนหรือไม่ก็ในนี้
อยู่คือยังก็ไม่รู้เนี่ย
นะ เป็นอันเราได้อันไหนกล่องอยู่ไหนเอ้ากล่องอยู่ไหนคะกล่องหายไปไหน
แล้วตะป้อมแล้วงานนั้นยังไม่เสร็จยังไม่ทำเลยไม่ใช่เหรอ
กล่อง
งานใหม่
กล่องเอ้ยกล่องมาเอากล่องอยู่นี่
โอ้ย
เราได้ กระบะซิ่ง คันนี้
เออ
คันนี้ซิ่ง
โอนเงินแบบ
เหมือนกันไหมตรงปกไหม
เขาโอนไปคนอื่นเขาเอาไปกินหมดแล้วแต่ป้อมไปโอนแบบนั้นอีก
ตรงปกโอ้ตรงปกเสร็จด้วย
โอนแล้วโอนเนาะก็เลย
เออ
นี่
มั่นใจขนาดนั้นเลย
รถก็จะมีแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะให้ดูรถที่
ตัว
ที่เราบอกว่ามันใหญ่แล้วเราค่อยรีวิวนะทุกคน
อืมเอา
ดูกัน อันนี้นะคะ
เออ
เอ๊ะอย่างเงี้ยเห็นไหมคำพูดมันมัน
เออ
พวกนี้มันเหมือนกันหมดเลย
อันนี้ก็จะเป็น
เออ
รถที่รถนานมากอันนี้โคตรอันนี้ของโคตรนานนะ
พี่วินยังเชื่อเธอขนาดทิ้งงานไปงานหนึ่งอะแม่นะ
อันนี้นานแล้วอันนี้ ยังพอนานอันนี้
ทิ้งงานไอ้พ่อบ้านั่นน่ะไอ้พ่อไอ้เขียบอะ
อันนู้นไม่นานเลยนะทุกคนอันนั้นโอ้ย อันนั้นไม่นานเลย
แต่ก็
ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน
แต่ก็ยังจ้างเราอีกอะไรนะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนเออห้องนั่งเล่นใหม่แล้วเด้อก็ของจะลกหน่อยโอ้โหดู
เข้าใจไหม
ของจะลกใหม่หน่อยนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวของใหม่นะ อันนี้จะเป็นรีวิวรถแล้วก็รีวิวของใหม่ด้วย เอออันนี้จะเป็นของกล่องเอาไว้ใส่ของหายค่ะแบบของอะไรตกอยู่เราก็ใส่ในกล่องนี้ แล้วก็อันนี้เป็นโซนกล่องโซลมนะทุกคน
เดี๋ยว ภาษามันก็เล่นของมันตรงนี้
ก็จะมีแค่นี้นะ
ใครขอ
เดี๋ยว เรารีวิวนี้ไม่ใช่ กล่องจุ่ม เราจะมาเปิดกล่องจุ่มจุ่มอันนี้เราไม่ได้ใส่เอ่อพวกอาหารแล้วนะ
อืม
อันนี้จะเป็นใส่พวกที่เราทำ เก็บของ
ก็มันเข้าประมาณ
นะทุกคน
บ่ายสองทันไหมล่ะ
นี่เอาไว้เก็บของ อันนี้เก็บอะไร
เออ
อันนี้เก็บกิ๊บ อันนี้เก็บอะไรเอ่ย
ว่า
ตั้งหมื่นกว่าบาท
เก็บอะไรไม่รู้นะทุกคน
หมดไปวันเดียวโห
จะเปิดกล่อง ในนั้นมีอีกไหมไม่มีแล้วเราก็จะเก็บ
เออนึกว่าจะไม่แพง
อันนี้อันใหม่แล้วทุกคนที่เราทำ
เออ
กล่องนี้ก็รำคาญ อันนี้เป็นโซนเก็บสกุชชี่นี่อันนี้เดี๋ยว แล้ว อันนี้โซนเก็บสกุชชี่นะซึ่งสกุชชี่อันหนึ่งของเรานะหายไปแล้วมันใครทำขายไปรวม ก็จะมีแต่อันเดิมนะทุกคน
แล้วทำไง ขับเองเหรอ
แล้วก็เราก็จะมีเออเอ้ยลอยบนขา
ขับเองเหรอ
เอาใส่ใส่เองแค่นี้แล้วก็ใส่เอง
โอเค อันนี้เรารีวิวไปเรื่องเราลืมแล้ว
เราได้ซื้อแล้วเหรอได้แล้วเหรอ
น่าจะรีวิวไปแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ มันขาดแล้วเราเราก็ซ่อม
มันเข้าไปได้แหละ
มันสโลเลยอะ
แต่ท่อคงจะก็สกปรกเลยใช่ไหม
วันดำแบบดำเลยนะตอนที่มันตอนที่
อืม
เออ
มีแค่นี้ เรารีวิวไปเรียงในถุงอ่ะ
ว่ารถนี่เหรอ
เรามีชินจังสองตัวตัวตรงนั้น เดี๋ยวเราผอโรงเรียนวิทยา
นั้นออกครั้งในตอนที่เอา
ผอโรงเรียนวิทยากับอุ้ยมัน มันไม่ค่อยมีลมแล้วว่าน้องดูหมดแรง
เออเออ
ดู น้องดูหมดแรงมากเลยอะ
เออ
ดูนะ หนึ่งล้านปียังไม่เสร็จก็ชินจังตัวนี้ โอ้ยผิดตัว
อืม
ที่วางโทรศัพท์นั้นเพิ่งให้แม่เพิ่งให้มาตะกี้เลย สดๆใหม่ๆเราไม่มีแรงเราตั้งมาหลายวันแล้วเราไม่ได้เล่นเลยมันก็เลยแบบ
ก็ใช่วันนี้วันอาทิตย์อะนะ
เออมันก็เลยน้องไม่มีแรงนะทุกคนเก็บ
รอพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เรื่องเก็บแล้วเดี๋ยวปิดคลิปเลยด้วยกันนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึงหนึ่งร้อยด้วยนะจะถึงหนึ่งร้อยแล้วแปดสิบเจ็ดคนแล้วนะ บ๊ายบาย